ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มันถึงทำให้สังคมตัดสินไปแล้ว และวันนี้มันก็ส่งผลกระทบกับบริษัทดิไอคอนด้วยนะครับ และมันก็ส่งผลกระทบกับหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยเพราะอะไรครับเพราะประชาชนเนี่ย มองข้าราชการเนี่ยติดลบอยู่แล้วถูกป่ะติดลบอยู่แล้วพอมาเจอแบบนี้อีกตอนนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งขนาดออกมาทุกอย่างแล้วชัดเจนแบบนี้แล้วอะไรแล้ว คนก็ยังเชื่อว่าเห็นไหมนะมันเจอต่อมันเลยไม่กล้าไปต่อบิ๊กเต่าก็แบบนี้แหละนะครับปกป้องนายตัวเองปัดคดีทุกทีก็เป็นเห็นป่ะ เพราะเขามีความเชื่ออยู่ไปแล้วว่ามันมีเทวดาเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องมีเทวดานี่คือความเชื่อเขาในสมองเขาเขาเชื่อแบบนั้นไปแล้ว เขาเชื่อแบบนั้นไปแล้วว่าวันนี้บริษัทดิไอคอนต้องมีเทวดาบริษัทดิไอคอนมียอดขายเป็นแสนล้านอะไรทั้งที่จริงๆมันไม่ได้เป็นความจริงเลย และวันนี้ผมบอกเลยสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือวันนี้ ออกมาเปิดเผยเส้นทางของบอสกันบอสมีนบอสแซมว่าได้รับเงินค่าคอมเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่พอผมเห็นเส้นเงินผมบอกเลยแบบนี้ผมบอกเลยครับดิไอคอนรอดเลยทีนี้ นะครับ แต่ถ้าไม่มีเส้นเงินเนี่ย ไม่มีเส้นเงินเนี่ยทุกคนจะสงสัยถูกต้องไหมเฮ้ยบอสกันทำขนาดนั้นบอสมินทำขนาดนั้นบอสแซมออกมาขนาดนั้น แต่ไม่มี ค่าคอมจ่ายกันยังไงรายได้จ่ายกันยังไงอะไรจ่ายกันยังไงจ่ายกันแบบไหนจ่ายกันแบบอุบอิบอุบอิบเหรอถูกต้องไหม แต่วันนี้พอเขาเปิดออกมาอ๋อบอสกันตั้งแต่ปี64โอน2ครั้งเป็นเงิน5 ล้าน 7ปี65โอน15ครั้ง41ล้านปี66โอนทั้งหมด10ครั้ง23ล้านปี67โอนทั้งหมด6ครั้ง8ล้าน8ล้านกว่า นี่ไงคือชัดเจนไง ว่าบริษัทดิไอคอนเขาทำ เขาเรียกว่าอะไร เขาทำธุรกิจแล้วเขามียอดขาย หลังจากนั้น เขาก็เอายอดขายแบ่งให้ ตามสัญญาที่บอสแต่ละคน ช่องนี้สื่อสารดีมากขอบคุณมากบอสแต่ละคนว่าได้เท่าไหร่ ถูกต้องไหม อันนี้ผมบอกเลยเอาข้อมูลออกมาแบบนี้ผมบอกเลยไม่ใช่ว่าเป็นผลลบนะเป็นผลดีในการต่อสู้คดีเลย เป็นผลดีต่อการต่อสู้คดีเลยเพราะเส้นทางเงินจากบริษัทไปถึงบอสเหล่านี้ว่าบอสเหล่านี้ทำงานแล้วได้ค่าคอมมิชชั่นจากยอดขายของสินค้า แต่ถ้าบอสเหล่านี้ไม่มีเส้นเงินจากบริษัทดิไอคอนไปถึงเลยอันนี้ผมบอกเลยหนัก หนักเพราะอะไรครับ คุณจะต้องแจงไงเอาแล้วคุณมายังไงคุณทำมาตั้งกี่ปีบอสกันทำมาตั้งแต่ปี64 65 66 67เอ้ยคุณไหนอะ ค่าคอมที่คุณได้รายได้ที่คุณได้มาจากไหนคุณไม่มีเส้นทางการเงินบอสมีนก็ไม่มีบอสแซมก็ไม่มีซวยเลยครับทีนี้แจกแจงที่มาของเงินไม่ได้ 600,000 คนแจ้งฟาร์มแค่ 2,000 กว่าคน ถูกต้องไหม แต่อันนี้เป็นไงครับ มีที่มาที่ไปหมดเลยครับ นะรายได้มาจากตรงนี้บริษัทโอนให้เท่านี้บริษัทโอนให้กี่ครั้งปีหนึ่งมีหมดเลย นั่นก็แสดงว่าวันนี้บริษัทเขาทำถูกต้อง นะทุกคน ได้เปอร์เซ็นต์ ตามสัญญา ในยอดขายของสินค้า ไม่ทำ YouTube แล้วเหรอครับ ทำเหมือนเดิมครับ YouTube ก็มีแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าไปดูนี่ครับเนี่ย รบกวนเข้าไปดู ผมลง YouTube ทุกวันครับและอย่างหนึ่งนะครับคลิปที่ผมไลฟ์สดนะครับที่ผมไลฟ์สดเนี่ยหลังจากไลฟ์สดปุ๊บจบปุ๊บเนี่ยคลิปเนี่ยมันจะหายไปถูกต้องไหม ผมก็จะตัดเอาคลิปเนี้ยไปลงใน YouTube ครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับช่วยไปติดตามใน YouTube ด้วยนะครับช่วยติดตามข้างใน YouTube นะครับสาระดีๆข้อมูลแน่นๆนะครับ เข้าไปติดตามใน YouTube นะครับผมจะลงเอาไว้ทุกวันเลยครับว่า วันนี้ไลฟ์อะไรอัลบั้มนี้ไลฟ์สดวันนี้อัลบั้มไลฟ์สดวันนี้อัลบั้มไลฟ์สดวันนี้อะไรเงี้ยผมลงเอาไว้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่า ผมวิเคราะห์ในมุมของผมแต่ผมจะไม่ได้วิเคราะห์แบบ เขาเรียกว่าอะไรจินตนาการอะแต่ผมจะมีข้อมูลว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับตาม ไปติดตามเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากครับเนี่ยแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้เราติดตามดูกันยาวๆอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาผิดหรือถูกนะครับตอนที่ผมออกมาพูดว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับผิดหรือถูกเชื่อป่ะว่า YouTube อะไรครับชื่อนี้เลยครับนักรบไม้กระดกครับคุณครูยศ ชื่อนักรบไม้กระดกเลยครับ นะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยผมเข้าข้างบริษัทผมเป็นบอสผมเป็นสมาชิกผมได้รับเงินมาอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลยแต่ผมบอกผมไม่สนใจไง นะครับหลังผลออกมาฟาร์มบริษัท18บอสไม่ผิดสินค้าการสนับสนุนตอบรับจะดีขึ้นกว่าเดิม นักรบไม้กระดกใช่ครับนะไม่เกี่ยวนะครับก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าผมไม่ได้สนใจครับเพราะผมถือว่าผมยืนอยู่บนข้อเท็จจริงผมยืนอยู่ของหลักของความเป็นจริงนะครับ กูเห็นคนดู13คนใน YouTube กูเห็นคนดู13คนในข้างใน YouTube ก็เลือกก็แล้วทำไมล่ะครับแล้วเดือดร้อนอะไรด้วยล่ะครับคุณต้นบุญครับ คุณเดือดร้อนอะไรกับผมด้วยล่ะครับ หรือว่าคุณเห็นคนดู YouTube 13 คนแล้วคุณขี้ไม่ออก นะครับหรือว่ายังไงครับหรือว่าคนดูใน YouTube 13 คนแล้วทำให้พ่อคุณตายครับ ฮะคุณต้นบุญ คือมีคนดูช่อง YouTube ผมเนี่ยนะครับ13 คนเนี่ย ทำให้พ่อคุณต้นบุญตายใช่ไหมครับต้องขอโทษจริงๆครับ ขอโทษจริงๆที่เป็นอย่างนั้นนะครับขอโทษจริงๆขอโทษขอโทษขอโทษ นะขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆนะเพราะผมก็โพสต์ของผมอยู่ดีๆผมก็ทำคลิปของผมอยู่ดีๆไปทำให้พ่อคุณต้นบุญตายได้ ขอโทษจริงๆครับ ขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆ <laughs> ใช่ค่ะเอาออกไปนะ ไม่ต้องเดือดร้อนกับผมครับ ช่องผมครับไม่ต้องเดือดร้อน นะ นะหรือว่าตอนนี้อยากได้พวงหรีด อยู่วัดไหนบอกก็ได้เดี๋ยวผมจะให้FC ข้างในช่องเนี่ยรวบรวมเงินกันซื้อพวงหรีดส่งไปให้ นะ น่าจะไม่มีพวงหรีดหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม อยู่วัดไหน นะอยู่วัดไหน เดี๋ยวจะเนี่ยขอคนละบาทคนละบาทเนี่ย897 คนคนละบาทก็เท่ากับ ประมาณ900 บาทโอ้ยได้สบายๆครับได้สบายๆนะ บัญชีมาค่ะ ให้พัดลมก็ดีนะ อยู่วัดไหนบอกด้วยครับนะโอ้โห ตายแล้วผมเองเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆที่คุณดูช่องผม13 คนแล้วทำให้พ่อคุณตายเนี่ยนะขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆนะ โอเคเรามาคุยกันต่อนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่เรามาคุยกันอย่างที่บอกว่าวันนี้ การต่อสู้นะครับของบริษัทดิไอคอน นะครับกับทีมทนายเขาต่อสู้ได้ดี และ เราลองสังเกตสิครับดีมทีมหายไปไหนหมดแล้ว เอ๊ะ ทีแรกดีมทีมออกมาเยอะไม่ใช่เหรอครับ ดีมทีมออกมาดาหน้าไม่เลยครับตอนนี้ดีมทีมไปไหนหมดแล้วล่ะครับ ดีมทีมหายไปไหนหมดแล้วครับไม่ออกมาช่วยผู้เสียหายอีกแล้วเหรอครับ ไม่ออกรายการอีกแล้วเหรอครับ ฮะดีมทีมไปไหนหมดแล้วครับโอ้ ไม่หนุกเลยฮะไม่มีดีมทีมแล้วว่า